สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ ก็มาถึงเป้าหมายแล้วครับ นี่นะครับ เป้าหมายวันนี้ มาถึงชายคลองร่มรื่น มีดอกไม้ให้ดูด้วยครับ แดดกำลังจะออก บรรยากาศดีครับลมเย็น เหมาะที่จะเดินหาปูครับ ได้เวลาออกล่าพอดี ไปครับคุณผู้ชม ไปล่าปูดำกัน นี่ครับแดดมาทันทีครับเรียกแดดแดดก็มา พร้อมรบครับ เจออีกแล้วครับ รูนี้ มองทีแรกนึกว่าไม่เป็นรูนะ แค่สงสัย เลี้ยวขอแย่ไป หนีบขอนะฮะ ชักขอไม่ออกเมื่อกี้ เยื่ออยู่พักใหญ่แล้ว นึกว่าไม่มีตัว ไปได้ครับ ขอไปหน่อยแกง มีทิ้งลงไป ตรงหินตรงกระเบื้องหรือเปล่า วางงานอยู่หรือเปล่า ไม่น่าใช่ฮะ ไปลึกจัง สองรู ตัวเลยครับ แหลกเต็มมือดิกเลยครับ ออกมา โอ้ย ใส่สวยอีกแล้ว ของแท้หรือเปล่าเนี่ยกำแดงๆ โอ้ยกำเดียว ครับ นี่ครับ เดชไอ้ม่วง กล้ามเดียว โอ้โห แม่ นึกว่าจะพลาดเห็นเขียแกงแกงแกง มีกล้ามเดียวแล้วก็กล้ามหักใช้กล้ามก่อนนะ เหมือนกล้ามเพิ่งหักเลยครับ หักหรือเปล่า โอ้ยกล้ามหักครับ ปล่อยมันหนึ่งกล้ามครับตอนเขี่ยที่แรก นี่นะครับ โอ้โห ยังเก็บกล้ามได้ไปกินนะฮะ ดีไม่หลงกล้ามครับ ประเดิมอย่างนี้ สุดยอดไปเลยครับ โอ้ ไปลุยกันต่อครับ หมาอีกแล้วประเดิมแบบนี้ นี่ครับคุณผู้ชม ลากทางใหม่เอี่ยมเลย ได้ลุ้นครับรูนี้ ที่ผมมาหานี่ใกล้กับสะพานประแสนะเลยมีเสียงรถวิ่ง นี่ปากรู หลวมเลย ได้เฮครับงานนี้ เจาะยังไงนี่สิ โอ้เหลี่ยมแน่นเหลือเกิน ก็ขอคำรูดีก่อนไปทางไหนฮะ โอ้ โหไปเหลี่ยมโล่งฮะ ยังหรอ ทะลุครับ แม่น ทะลุ เจาะหูครับ เสียงไหมครับ ที่แย่มือมาถึงตัว ครับรูครับคุณผู้ชม เราต้องรวบไปทิ้งสองกามนะ ไอ้นี่มันหนีบมาแล้ว โอ้โหตัวสวยใช้ได้ เต็มมือครับ โอ้ยงาด โอ้ นี่ครับ โอ้ยดูตัว ไม่เก๋เลยฮะ ถือว่าไซส์สวยใช้ได้ โอ้ย จะออกมาได้ เยี่ยมมากครับดูแบบ ใกล้ชิดเลยครับ ว่าเป่งจริง คุ้มครับตัวนี้ ผ่านแบบเร้าใจอีกแล้ว หายใจไปทั่วท้องครับเหนื่อยครับผม โอเคครับ ไปต่อ ป่านี้เป็นป่าเก่าแก่นะครับที่หลงเหลืออยู่ เลยเข้ามาโตเต๋ดู แต่ก็เจอรูปูนะฮะ ปากรูไม่ใหญ่จัดนะฮะ นี่ ลากช่องทางแค่พอฝ่ามือนะ ดูด้านในหลวมอยู่ใช้ได้นะ นี่ต้องลองเจาะเสียงดู อะไรก็เกิดขึ้นได้ รูดิ่งซะด้วย นี่หมูครับ ดินขุดง่าย หลวมอยู่ครับ จับตัวเลยครับ สวยหรือเปล่า นางๆนะ โอ้ ไซส์นี้ ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่เล็กเกินไป เดี๋ยวจับเป็นตัวประกันก่อนครับ ถ้าได้ใหญ่กว่านี้ก็จะปล่อย เดี๋ยวไม่มีอะไรกลับไปกินที่บ้าน ไปต่อ เลยครับ ผิดคาดผิดหวังนิดหน่อย ไปครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ ได้เวลากลับบ้านอีกแล้วครับผม หิวข้าวครับในยางเลอะเทอะไปทั้งตัวเลยมาหาที่ล้างตัวก่อนครับ ก็ได้ปูไว้พอกินนะครับตัวที่สวย วันนี้เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวว่ากันใหม่พรุ่งนี้ครับ ครับถ้าใครชอบการหากินแบบ free styles พรานเดี่ยวอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้ไปล้างตัวก่อนครับไม่ไหวแล้วเลอะเทอะ